แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนในกลุ่มนี้นะคะ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเตรียมเฮค่ะ มีการปรับเงินเพิ่มแน่นอนนะคะคุณผู้ชม ซึ่งอยู่ระหว่างการดำเนินการยืนยันออกมาแล้วว่าจะมีการปรับเพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทให้กับพี่น้องกลุ่มนี้นะคะ และในส่วนของใครที่จะได้รับสิทธิ์บ้างเดี๋ยววันนี้เราไปติดตาม และข่าวดีสำหรับผู้สูงอายุผู้พิการค่ะและพี่น้องประชาชนทั่วประเทศคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จะได้รับสิทธิ์วงเงินของขวัญปีใหม่อะไรจากทางรัฐบาล เดี๋ยวเราไปเกาะติดการประชุมครม.ในวันอังคารที่จะถึงนี้พร้อมๆกันค่ะ แต่วันนี้มีข่าวดีมาฝากสำหรับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเตรียมเพนะคะ เพราะว่าตอนนี้ของขวัญปีใหม่กำลังจะมีการปรับเพิ่มวงเงินให้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนะคะ วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะคุณผู้ชม โดยการยืนยันของนายอนุทินชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรี และก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดเผยในเรื่องของขวัญปีใหม่ ซึ่งกล่าวภายหลังการประชุมผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าสธนะคะ ว่าการประชุมผู้บริหารในวันนี้เป็นครั้งสุดท้ายของปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีหลายเรื่องนะคะโดยจะเน้นในเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องของขวัญปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยจะดูแลผู้สูงอายุเพราะว่าประเทศไทยกำลังจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้วค่ะคุณผู้ชม และอีกเรื่องที่น่าสนใจนะคะ นายอนุทินชาญวีรกุลเปิดเผยของขวัญปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เดินหน้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนบุคลากรทางสาธารณสุขผู้บริหารสาธารณสุข แล้วก็ล่าสุดค่ะ เตรียมเพิ่มวงเงินนะคะ ในส่วนของเงินเดือนให้กับคุณผู้ชมในกลุ่มอสมและอสส หรือเราเรียกว่าค่าป่วยการเดือนละ หนึ่งพัน บาทเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะซึ่งก็สอดคล้องกับนายแพทย์สุรวิเศษศักดิ์อธิบดีกรมสนับสนุนบริหารการสุขภาพหรือว่าสบสก็กล่าวในส่วนของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านในเรื่องของค่าป่วยการ ขณะนี้ยังเป็นเรื่องอยู่ที่การจ่าย หนึ่งพัน บาทต่อเดือนเหมือนเดิม แต่ว่าตอนนี้ได้มีการของบกลางหรือว่างบประมาณกลางเพื่อขอให้กับพี่น้องชาวอสมและสสเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งภาระงานอสมก็เพิ่มขึ้นในทุกๆปี ซึ่งขณะนี้ในการปรับวงเงินเพิ่ม หนึ่งพันห้าร้อย บาทอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการนั่นเองค่ะ ยินดีด้วยนะคะ เดี๋ยวน่าจะมีข่าวเดียวเร็วๆนี้เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับกลุ่มอสมและสสทั่วประเทศ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สวัสดีค่ะ